สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกุ้งจะพาลูกค้ามาอัปเดตรถไถในร้านกันนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ ว่าสินค้าในร้านเนี่ยเรามีอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่หน้าร้านเนาะ ค่ะ ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะไปอัปเดตรถกันนะคะ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ อยู่ที่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดินนะคะ และอีกสาขาหนึ่งนะคะ จะอยู่ที่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้านะคะ สำหรับจังหวัดระยองนะคะ ร้านอยู่ติดถนนสุขุมวิทเลยนะคะ รถคันแรกนะคะที่เราจะมาอัปเดตกันคือรถรุ่น L3608DT นะคะ มาพร้อมกับชุดบุ้งกีตักนะคะ ราคาของรถคันนี้นะคะอยู่ที่ 329,000 นะคะ รถคันนี้นะคะสภาพเดิมๆเลยนะคะ สภาพค่อนข้างดูดีเลยทีเดียวถึงแม้จะเป็นรถ ปี 55 นะคะ แต่ว่าใช้งานมาน้อยนะคะ ดูจากยางรถนะคะ ยางรถไถนะคะ ซึ่ง เป็นยางติด รถมาเลยนะคะ ค่ะ ชุดอุปกรณ์บุ้งกีตักนะคะ รถคันนี้ใครกำลังมองหาชุดอุปกรณ์บุ้งกีตักนะคะ พร้อม ตัวถ่วงถังนะคะ ตัวถังถ่วงนะคะ กุ้งก็จะแนะนำรถคันนี้นะคะ ราคาประหยัดนะคะ อยู่ที่ 329,000 บาทนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ สภาพเดิมๆกันเลยนะคะ ค่ะ ส่วนฝั่งนู้นนะคะจะเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะกำลังมองหารถรุ่น LC708 นะคะไม่ว่าจะเป็น DTSP นะคะ L40 เรามีนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะสำหรับรถ พวกนี้นะคะ แต่ลูกค้าสามารถเข้ามาลอง แล้วก็ มาเลือกชมได้เลยนะคะสำหรับรถยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ เดี๋ยวเราจะไปปรับสภาพให้พร้อมใช้เลย หรือว่าจะไปหรือว่าต้องการแบบไม่ต้องปรับสภาพก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูในร้านที่เป็นรถปรับสภาพพร้อมใช้นะคะ รถคันแรกก็จะเป็นรถรุ่น L4508DI นะคะ คันนี้นะคะยางหน้าใหม่นะคะ สำหรับรถคันนี้นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 299,000 บาทนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถขอคลิปแยกรูปภาพขอดูรูปภาพได้เลยนะคะ เรามีรีวิวแยกไปแล้วนะคะ ส่วนคันนี้จะเป็น L4508DI เหมือนกันนะคะ คันนี้ 289,000 บาทนะคะ ค่ะ เป็นรถปรับสภาพพร้อมใช้แล้วเหมือนกันนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะทักกุ้งมาได้เลยนะคะสำหรับรถ L4508DI ทั้ง 2 คันนี้นะคะ เลือกชมได้เลยนะคะ ค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นรถรุ่น L3218 นะคะ รถ L3218 จะเป็นรถสภาพเดิมๆทั้งหมดเลยนะคะ ปี 63 นะคะ ใช้งานน้อยมากๆ ชั่วโมงการทำงานจะเป็นหลักร้อยชั่วโมงทั้งหมดเลยนะคะ ไมล์ที่ร้านจะเป็นไมล์แท้ทั้งหมดนะคะ อย่างเช่นคันนี้นะคะอยู่ที่ 564 ชั่วโมงนะคะ ดูได้เลยจากสภาพของเขานะคะ ของที่ร้านจะเป็นสภาพเดิมๆทั้งหมดนะคะ ตัวเบาะก็จะมาจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าใครนะคะกำลังมองหารถ L32 นะคะ กุ้งแนะนำเลยรถรุ่นนี้นะคะ เป็นรถไร่นะคะ แล้วก็เหมาะ กับเข้าสวนทุเรียนนะคะ ขนาดกระทัดรัดเป็นขนาดเป็นรถอเนกประสงค์นะคะ ถัดมาจะเป็นรถรุ่น L4018 นะคะ อันนี้ก็จะสภาพเดิมๆ รถปี 63 นะคะ ราคา 459,000 บาทนะคะ รถสภาพเดิมๆเลย ชั่วโมงการทำงานของรถคันนี้นะคะ อยู่ที่ 700 ชั่วโมงนะคะ ใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะ ไมล์แท้นะคะ ดูจากสภาพรถนะคะ ที่ร้านไม่ได้ทำสีนะคะ ดูจากยางรถได้เลยนะคะ สนใจขอคลิปขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ถัดมาจะเป็น L40 นะคะ ปี 60 ไปพร้อมกับอุปกรณ์ใบดันดินหน้าและเป็นใบดันคานบนนะคะ ราคาขายอยู่ที่ 399,000 บาทนะคะ มีอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ ใบดันหน้าแล้วก็ผันหลังให้นะคะ ถัดไปก็จะเป็นตัว L32 เหมือนกันนะคะ ตอนนี้ L32 มีให้เลือกหลายคันนะคะ ลูกค้า สำหรับ ลูกค้า ไร่สวนทุเรียนนะคะ กุ้งแนะนำเลยรถรุ่นนี้นะคะ ซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอน ไม่จุกจิกนะคะ L32 มีให้เลือกหลายคันเลยนะคะ ตอนนี้ ค่ะ ถัดมาก็จะเป็นคันนี้จะเป็น L47 นะคะ 399,000 บาท L47 นะคะ ปรับสภาพพร้อมใช้งานเช็ครั่วเช็คซึมให้แล้ว เช็คระบบไฮดรอลิกเช็คเครื่อง เช็คระบบเกียร์แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น L3218 SP นะคะ รถคันนี้เป็นปี 64 เราได้มาตัวเปล่านะคะ เรามาติดตั้งชุดใบดันใหม่ให้นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 380,000 เหมือนกันนะคะ ลูกค้ากำลังมองหารถรุ่นนี้กุ้งแนะนำเลยนะคะ ส่วนคันนี้นะคะจะเป็นรถ L40 นะคะ ตัวนี้ยังไม่ติดใบดันรอติดใบดันนะคะ รถสวยมากๆเลย อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะสำหรับรถคันนี้อยู่ที่ 399,000 บาทนะคะ ลูกค้าเข้ามาทดลองได้เลยนะคะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะ L5018 เพิ่งเข้านะคะ สวยๆเลยทีเดียวนะคะ รถคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูข้างใน สนใจคันไหนนะคะ ทักมาเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็น L4708 SP นะคะ 419,000 บาท ไปพร้อมอุปกรณ์ใบดันหน้าและผานพรวนหลังนะคะ ตัวนี้ได้ยางใหม่ ยางหลังใหม่ไปด้วยนะคะ ค่ะ แล้วถัดมาก็จะเป็น L4708 เหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะเป็น L5018 นะคะ เดี๋ยวกุ้งจะพาดู สนใจคันไหนทักมาเลย เดี๋ยวกุ้งส่งรูปส่งคลิปให้ดูนะคะ แยกต่างหากนะคะ รายละเอียดคลิปทดสอบระบบรถเรามีนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันเลยนะคะ คันแรกจะเป็น L3608 SP นะคะ คันนี้นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 329,000 บาทนะคะ รถปีประมาณ 58 นะคะ ได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นใบดันผานพรวนหลังนะคะ ถัดมาจะเป็น L5018 นะคะ ลูกค้าสนใจก็คันไหนก็ทักมาเลย นะคะ แคปหน้าจอในคลิปวิดีโอไว้ขอรายละเอียดจากกุ้งเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แต่ละคันเราทำคลิปไว้เกือบหมดแล้วนะคะสำหรับ L5018 ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 499,000 บาทนะคะ ฝั่งนี้จะเป็น L50 ทั้งหมดนะคะ และคันนี้นะคะจะเป็น รถรุ่น M5000 นะคะ ไปพร้อมกับอุปกรณ์ใบดันดินหน้าและผานพรวนนะคะ ราคาอยู่ที่ 339,000 บาทนะคะ ยางยังสวยอยู่ คันนี้ก็มีคลิปรีวิวแยกแล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็คันนี้จะเป็น M6040 SU ปี 54 นะคะ ราคาขาย 499,000 บาท คันนี้เปลี่ยนยางหลังใหม่ให้เลยนะคะ สวยมากๆ แล้วก็มีคลิปรีวิวแยกนะคะ ถ้าลูกค้าหาไม่เจอทักมานะคะ กุ้งส่งรายละเอียดให้เลยนะคะ ราคาขาย 499,000 บาทไปพร้อมกับใบดันผานบุกเบิกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลัง ร้านนะคะที่เป็นตัว ผานกันนะคะ แต่ผานเดี๋ยวกุ้งจะมาทำคลิปแยก เดี๋ยวพาชมคร่าวๆก่อนนะคะ สนใจตัวไหนก็ทักมาเลยนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะแจ้งราคาตอนนี้คือกุ้งจะยังไม่ได้แจ้งราคานะคะ ตอนนี้ก็จะมีผาน 5 นะคะ ที่ใช้กับรถรุ่น 34 อันนี้ โรตารี่นะคะ โรตารี่ ใบก็ยังใหม่อยู่เลยนะคะ แล้วก็มีตัวหยอดปุ๋ยสำหรับรถรุ่น M นะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีตัว ผานบุกเบิกนะคะ เป็นของรุ่น M นะคะ แล้วก็ผานพรวนนะคะของรุ่น M ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะคะเดี๋ยวกุ้งจะพาดูทัวร์ก่อนคร่าวๆสนใจคันไหนก็สนใจตัวไหนนะคะก็แคปหน้าจอแล้วทักมาถามราคากันอีกทีหนึ่งกุ้งยังไม่ได้เช็คราคาเลย นะคะ ดูคร่าวๆนะคะบางอันก็จะมีราคาติดอยู่นะคะ พาดูตัวนี้ก็ยังสวยอยู่เลยนะคะเป็น RX 183 นะคะ สนใจตัวไหนก็แคป หน้าจอมานะคะแต่ว่าเดี๋ยวกุ้งจะมีคลิปแยกดีกว่าเดี๋ยวกุ้งจะไปทำคลิปแยกดีกว่านะคะบอกรายละเอียดแต่ละตัวเลยนะคะ ผานค่อนข้างเยอะนะคะ พาทัวร์ดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผานรุ่น L50 ลูกค้าท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะมีจัดส่งนะคะแต่ว่าจะคิดค่าส่งตามระยะทางจริงนะคะราคาส่งไม่แพงนะคะสำหรับวันนี้นะคะกุ้งขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านในการติดตามรับชมคลิปนะคะส่วน ผาน ตัวอุปกรณ์พวกนี้นะคะกุ้งจะมาทำคลิปแยกเนาะ น่าจะอาทิตย์หน้านะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ